อืม พกดึกใส่เต็มมือ
เนาะ
ว่ากองน้อยๆ
แต่ทายมันเหียได้
นั่นบ่ได้เห็นอย่างมันคือบ่ว่าเผาถ่านเนาะไม่เถาะ
มีหยังตอนนั้นลักหัวบ่
ลักตูบตะกี้นะ
ลักเออลักตูบละ
อันนี้บ่ได้เอา
พนังทางนี้เด้อ
อ้าเจ้า บ่ได้อ้วยรถเด้อเฮ้ย ลง
สิตำผู้นั้นผู้นี้นะ
สิสิให้อ่ายาได้ทงยาได้ทง อย่าว่านะเสียเมียครับนะ
เงียบกล้าแล้วเราอ่ะตะกี้น่ะให้ป่วยขับรถ
บ่กล้าว่า เดี๋ยวนี้บ่กล้าแล้ว
ดีทงไม่ตำรักกันเลน อยู่
เนาะ
ครับ
ไปสิครับนะ
เอามาดิ
เอาดีๆได้
ไปโรงเรียนเชียนหน้า
ไป
อ่ะเนาะกราบทักทายสบายดีในมื้อนี้ พี่ปะดุงเอ้ย เอาเยี่ยมยามทั้งไม่ตู้ก่อน ฮัลโหล ไข่ว่านั่นมายังไงนั่น สบายดีไหมตู้
สบายดี
โดยมาแต่สาย
มาแต่เตาท่า
มาแต่ต่อทานโอ้
มาดันมาเอาพื้น
บ่
แล้วพวกมาเอาพื้น
โอ้ จะมาแต่พุ่น
มาแต่พื้น
น้องทองมามาพื้นให้เจ้าบ่เลยนะ ไปเบิ่งทางน้องชายก่อน ก็มีผู้ใหญ่ฝากของมาน้องเพิ่นอยู่แต่ยังบ่ฮอดไปเบิ่งแล้ว มีหยังให้ช่วยบ่
ย่อไหม
ช่วยเป็นกำลังใจเลย <laughs> สบายดีเด้อน้องสาวเนาะ โอ้ยสบายดี <laughs> จะแก้ไปไปตู้ข้ามบ่อยนะ อืม รถไถไผใช่นี่นะ
รถไถพวกเรา
รถไถไปเท่า ไม่ยายเพิ่นฝากของมาให้เจ้าอยู่แต่ว่าเอ้ยขับไปเบิ่งยังบ่ฮอด
เพิ่นฝากหยัง
หาของให้เฮาบ่
จักเพิ่นฝากหยังเอ้ยยังบ่ได้ถามแต่ว่าเพิ่นยายยายสามคนเก่าอันแหละ
เพิ่นฝากหยังค่ะ
บ่ฮู้แล้วเพิ่นก็บ่ได้
จะบ่ได้คุยกับเจ้าบ่
เพิ่นยังบ่ได้บอก
เพิ่นก็บ่ได้บอกเฮาใดเฮาก็บ่ได้ฮู้
เอ อ แสดงว่าเพิ่นสิสะใภ้ไปจักสันเอ้ยไปบอกก่อนเนาะ
พอสไข่ได้เนาะวันนี้
เออบ่สุขไฟได้แต่ว่ายังบ่ฮอดเลยแวะเบิ่งแล้วยังบ่ฮอด
การสไฟอยู่บ่ฮู้ว่าเป็นอิหยังบัด
เออเนาะ
โอ้โหเป็นอย่างที่ทางมา
คันน้อยสิก็เป็นพื้นได้บ่เอาลูกเต่าได้บ่มันบ่ใหม่เบิดบ่
ขนาดเท่าเห็นสองคนกับไม้ทงเอาใหม่นี่หน่อยเอา
อืม
แต่มันใหม่แล้ว หยุด
พอดีพอน้องธงแล้วก็
ยังค่าเห็ดถูก
โอกาสมาเมื่อนั้นเพิ่นโทรหาเอื้อยว่า ให้เอื้อยพาไป บ้านเมียว่างบ่เพิ่นน่ะถึกมื้อวันหยังกอมื้อนั้นน่ะ
วันที่
แต่เราก็ยังบ่ได้ไปเลยนี่
ยังไม่ได้ไป
อ้าว ยังบ่ได้ไปเลยใช่บ่
ยังค่าเห็ดตูบ
เอ
เฮ็ดตู้มาพอเฒ่าแล้วก็กองพื้นตัวเองนำก็เลยยังบ่ได้ไปเลย
อ ที่ว่าให้เอื้อยพาไปนั่นไปหาแม่เฒ่าไปแบบใดอะนะ
ไปแบบอ่าไปคุยหั้นนะแล้วก็นัดนัด นัดปีนัดเดือนกันว่าสิแต่งขอมื้อใด
อืม
เพิ่นเพิ่นยังบ่ให้ไปขอให้เพิ่นให้ไปคุยเบิ่งก่อนหั้นนะ
แต่ไปสิไปจักคน
อันนี้ก็ยังบ่ฮู้คือกัน
คิดว่าซุมโตไปอะได้ เพอมื้อนั้นนั้นถึกมือวันหยังก่อที่เอื้อยไปบ่ได้นะ
วันที่สิบหกบ่คะ
ที่สิบหกวันเออจัดงานน้องพิงเนาะ
เป็นวันเสาร์บ่วะ
บ่มันเป็นจัดงานไอ้คริสต์มาส ที่ว่ามันเออ
วันจันทร์
ที่ว่าโรงเรียนน้องผิงเพิ่นจัดงานที่เจ้าโทรอันเอ้ยพาไปนะ เพิ่นเชิญผู้ปกครองไปร่วมงานเด้
ยังหารถบ่ได้ก็เลยบ่ได้ไปเลยนะ
อืม
เฮาก็บ่มีรถคนอื่นเลยเด้
ที่ว่าช่วงโตไปอะไร
ว่าสิไปแล้วแต่ว่าบ่มีรถ
พื้นไม่เท่าสเต็มเนาะ มันยาวเลย ไม่ดอก
ค่าแน่แล้วก็บ่มีรถแน่นะ
ไม่ดอกแค่เห็ดปากจูดมันบอกเขา
หารถ หารถเขาก็มันแพงเลยค่ะตั้งล้านหนึ่งโอ้เบิดพร้อมเงินเงินก็มีแต่ล้านเดียว
แล้วสิปะ โอ
พันล้านห้นึ่งนะ คือรถ โดยสารเมื่อก็ได้ค่ะ
อืม ทุนทุนล้านหนึ่งติ
ไปกลับแป๊บเดียวมันก็
เดี๋ยว
มันก็บ่ได้ไกลปานใด
เดี๋ยวว่าให้มันก่อนให้มันจบงานก่อนถ้ามันมีไผไปจังว่ากันช่วงนี้ วันนี้ก็งานบุญได้งานหอกระต้ม เอ้ยน่ะญาติมาก่อนนี่ซิ
มันยังข้าวอยากอยู่เท่านี้
อืมดีแหละเดี๋ยวจุ๊บเจ้าว่างเวียกเอ้ยก็ว่างเวียกจะบ่ได้ไปจังว่ากัน เด็
ตอนนี้ยังเฮ็ดตู้ให้พ่อเฒ่าอยู่ตอนนี้
อืมผู้เฒ่าเราผู้เฒ่านี่บ่เจ้าของรถนี่บ่
แม่น
อ๋อสิแล้วได้
หากะมุงหลังคาแล้วก็ยังเหลือแต่ทางพื้นมันมื้อนี้อืม บ่ได้สั่งแป้นมาก็เลยบ่ได้เฮ็ดมื้อนี้
อืม
หรือว่า ยังแป้นมาบ่ทันเอาเลยจั่งใด
เจ้าคิดว่าชุมเจ้าชิเมื่อชูขอแล้วมื้อนั้นน่ะเอ้ยเข้าใจอ่ะ คือว่าชิเมื่อหาบ้านเมีย
ยังเลย
ต้องแหล่ชนได้ต้องแหล่เราแล้วแล้วเราอะนั่นแหละเนาะ ไปเยี่ยมเบิ่งเด้อว่าผัวนะไป ไปเป็นกำลังใจให้แน่ อ่ะกลัวน้อยๆนึงสิเดือได้เนาะ มีตู้ก็กลับเมื่ออีกบ่หรือว่าบ่ได้กลับเมื่อบัดนี้ มีตู้คำแล้วกลับเมื่ออีกบ่
อันใด
มีตู้แล้วกลับเมื่อชุมเจ้าอีกบ่
น่าจะเมื่อพร้อมบ่หรือว่าจั่งใดแหละ
ลาบ่อได้โถ สิอยู่พี่เลยล่ะ
บ่
แม่
มีแต่ให้เราไปเมื่อให้เราเมื่อส่งคืนแล้วก็
มาเอา
มาเอาขี้เลื่อยบัดนี้
อืม
อ๋อ
เอา <laughs> อ่าน่าได้ขาอ่อนนะ
ดีๆนะน้องจะไป ล่มเลย
อาชีพเก่าที่น้องธงเคยเฮ็ดแต่กี้แต่ก่อนแต่ก่อนสิพ้อกันเนาะ ทางน้องนงเพิ่นก็ยังบ่เคยลืมอาชีพ ถ้าป้าอาชีพนี้จังเฮาสิทำมาหากินหยังเนาะธง
แม่ อย่างอื่นก็มัน ต้องมีการศึกษา
มีนั่นเด้อันน่ะอยู่ปากเซน่ะเพิ่นอยากได้คนงานผัวเมียอยู่ไปเก็บกาแฟเก็บหมากกาแฟ
อืม
แต่ว่า
พูดทำอันใหญ่
ถ้าแพ้แล้วสิไปบ่อื่นนี่ แต่เรามีครอบครัวบัดมันมีมีภาระหลายเนาะไปสิไปพุ่นก็ไกล
แต่ว่าเราผัดบ่อยากไปไกลนี่นะ
อืม เป็นอยู่พุ่นบัดไกลบ้านเฮาได้อยู่พุ่น สาท้องบ่
ฮะ
จะท้องบ่
บ่
<laughs> นึกว่าท้องนี่คือจะเสือคุมมันคือปุ้งปุ้งอยู่เหรอ บ่ท้อง
นะ
ต้องสาท้องบ่
บ่รู้นำเพิ่น
อ้าว
เราบ่รู้แหล้วเรา
ก็จะว่าบ่ฮู้ ผัวเมียกันยังว่าบ่ฮู้
ไม่พูด
อืม
คือรถด้วยนะคะ
น้ำเต็มนะคนสิขึ้นจังได๋บาดนี้
ขึ้นนั่งพื้นเลย
ไผขับมาสาบ่ดูเจ้า
เรานี่แหละ
ดูว่าน้องสานะ
บ่อยากขับเลย
อย่าได้สาย บัดโคมงามได้สาย
เนี่ยอันนี้ก็จะเมื่อไหร่ผล
อืม
มันจะเมื่อ
จักแล้วเพิ่น เพิ่นเขาเก็บใส่หั่นแล้วก็เอาเมื่อแล้วนะ เอาทางท้าย
เอาตอนนี้ก็ได้นี่
มันบ่ตกบ่คือว่าทางหน้าพี่
ป้าพื้นเต็มรถชนะพื้นนั้น
ตัวนั้นก็แม่นบ่ตัวนั้นก็แม่นบ่
เสาตูบเขาแล้ว
บ่แม่นนั่นน่ะ
โอ้ จ้ะ ก็ว่ากล่องน้อยๆเองเนาะเฮ้ย
เต็มจะมา
ป้า ยังบ่เบิด ดูว่ามันเป็นไม้สั่นเนาะไม้เบิ่งเฮาเบิ่งเลย อย่างหนึงก็เฮือนรถเราก็บ่ได้ใหญ่ปานใดบ่ได้สูง
ผานี่มันบ่สูง
อืม บ่ได้เราขับมาแต่บ้านเราเนาะป้อ เพิ่ง บ้านมันไปอีกเฮ้ยพี่น้องเอ้ย ไปพอเราตอนนั้นหันขับต้อยต้อยมาแต่ทางน้องอันดุมบันเราบันนามา แต่ว่าเอ้ยว่ากับอันว่าพอน้องพิงว่าน้องธงโทรมาชวนเมื่อไปสู่ขอเมียว่ะ ไปว่านะ แล้วเอาเราว่าธงสิเมื่อขอเมียบ่เออว่ะ
เมื่อ
แต่
เพิ่นในเมื่อคุยกันแต่โดนแล้วแต่ยังบ่ได้เมื่ออยู่
อืม
ทั้งแม่ทั้งค้ามันเตรียมหมูเตรียมหยังต้อนรับอยู่ว่าบ่ได้เมื่อ
แต่หากเรากินเบิดแล้วพอเราเห็นเท่านั้นเมื่อที่พอโทรบอกเราว่าคาเวีย
เออ มาเตรียมหมู <laughs> รอรับ <laughs> จนว่าว่าจนกินเองนะ
เองเรา
กินเองแล้วบัดนี้
อ้าวเห็นเท่านานเมื่อเนาะเกิดกัน
อืม
มันมันหนาวก่อนเลยเนาะเพื่อเมื่อกัน
เออเหมือนความเล่านะชื่อไว้บ่เวียนจักเทื่อ
คือมีข่าวเต้นเหรอคือเนาะ
แม่เฒ่าบ่ได้เมื่อนำนะ บ่ได้เมื่อนำบ่แม่เฒ่า บ่ได้เมื่อนำบ่
ตอบสิเมื่อบ่ เออ
นี่
สวดสวดเลย
แม่เฒ่าตัดคนเดียวกันสวดให้เนาะ
อืม
เอาโฮมอันนี้ก็เก็บให้
เอาคืนบ่ไม่ทัน
ฝนตกสวดนะ คงดึกใส่เต็มมือ
เนอะ
ว่ากองน้อยๆ
สายพานมันเหี่ยได้
นั่นบ่ได้เห็นหยังมันคือบ่ว่าพอผ่านนั่นไม่เถาะ
มีหยังตอนนั้น
ลักตูดเมื่อกี้นะ
ลักหัวบ่ ลักเออลักตูบอะ
อันนี้บ่ได้เอาขึ้นก็ได้เยี่ยมแม่ที่มาอีกรอบนึงขี้เลยนะ
อืม
อืม
เอ้าอันนี้เลยสามทางก็บอก
บ่
แล้วยังสิมีแนวเฮ็ดอยู่บ่เจ้า
พี่ถ่ายได้บ่เลย พี่ถ่ายได้บ่เลย
บ่ได้
บ่จ้องไว้ซื่อน่ะ
ถ่ายรถเราก็ลงเฮ้ย มันสิฮอดมือได้สิรุดดิ
โอ้โห
มึงแน่รุ่นแบบ ว่าฉันเจ้าไอ้ขี้นี่บอกว่า
อืมขึ้นเทิงอันนี้แหละ
อ๋อ
ขึ้นนั่งให้เลยบ่ ระวังเด้ เมื่อเมื่อฮอดนั่นเตาถ่านบ่เห็นเมียได้ตรงนี้ อืม
ป้าป้าได้แต่ง
ไปไปนี่ไป
เขาว่าได้เมื่อน้ำบาทนี่
ปนางทางนี้ก็
อ้าเจ้า มาดูอ้วยรถได้เฮ้ย
สิตำผู้นั้นผู้นี้นะ
สิสิให้อ่ายาได้ทงยาได้ทง
เก่งอยู่นะบอสให้มันลุกก่อน
อย่าว่านะเสียเมียครับนะ
เมียบ่กล้าแล้วเราอะตะกี้นั่นให้กลัวอย่าขับรถ
บ่กล้าว่า เดี๋ยวนี้บ่กล้าแล้ว
ดีทงได้ตำรักกันเลน ชื่อไว้แล้วนี่ เออแหละที่น้องมือแล้วมาแหละ คือ
โอ้ ไปฉัน เดี๋ยวเจ้ารัดพี่บ้าง เดี๋ยวก็จะไปเอารถเออเดี๋ยวเพิ่นว่า
เลยเลย เอาเลย เอา
ไป
เพ่เพ่ใช่ละ
เนาะ
ครับ
ไปสิครับนะ
เข้ามาดิ
เอาดีๆได้
เราต้องเรียกเชิญหน้าก่อน
ไปไป เด้อ ไปไปเข้ามาเด้อ เออ ไป
ไปตู้เอาเมื่อก่อนเด้อ
อืม
เด้อ
ขอขอพักนั่งตู้เมื่อจะแกงปลาเลยเด้อ
ตู้แล้วเก็บไปสอบ
อาโรดเลย
เอาเลยเอาเลย
บ่ได้ใช่ยังบอกคือ
ไม่ได้ใช่หรอกไม่
ก็
ไม่ไม่ให้กินเถอะ
ยังบ่ได้เห็นกินยังจนแก่บ่ได้เราอ่ะ
ยังไม่ได้กิน
เออ
เดี๋ยว ทาง อันว่าเอ้ยพี่ไก่เพชรสิให้สร้างเพิ่นมาเตออัน
ติดติดทัด
ให้ พัดให้
เดี๋ยว
โดยไว้แม่ตู้เบิ่ง
สร้างยังบ่ว่างอยู่
เดี๋ยวสร้างดอยว่างก่อน
นะไปทางว่างไปก่อน
โดยโดย
เท้ากับมีเท้าเนาะ
สร้างดอยว่างเลยให้สร้างดอยมาติดให้ เดี๋ยวเดี๋ยวสิจ่ายเงิน เพราะว่า เมื่อเช้านี่เพิ่นหาผักนั่งตู้แกงเงินแกงกระดูกงัวได้บ่
อืม
เพิ่นเฮ็ดงานบุญได้ไหมตู้
เดี๋ยว
เฮ็ดงานบุญน่ะบ่มีผักนั่งตู้
นี่ไม่ชื่อไม่เท่า
ฮักอันนั้นด้วยมันจังแตก
ลูกไม่นอน นั่งคนเดียวก็ไม่ได้กินเพื่อ
เนาะ
โอ้ย
ว่าแต่ว่านี้ใครนึง
หล่นเลยตอนนี้อ่ะเอาเอา มัน หยาเนาะ
อืม
มันเริ่มเป็นดอกอัน
แม่น
ไม่มันแก่อีกไง
มันเป็นดอกอะไรดี
อืม
จะไม่เอาดอก
เอาดอกไม้ว่านอีกเนาะ
อืม
มันดอกหวานอีก
เอาตรงเมียเมื่อปลูกหันเป็นจังไดของเจ้านะ
ติดแล้วติดแล้ว
เป็นอะไรของเจ้า
ติดแล้ว
นี่จะบอก
ติดแล้ว
นี่ไปฮุกที่โก๊กคุณบอก
ติดเบิด ติดเบิด
ได้แหละบ่มากิน
โก๊กต่อโก๊กไหน
เฮ้ย
หอมหอมหอม
โอ้โห ฮักก็แล้วนี่แล้วมันแตกแล้วเนาะอืม
แล้วมันก็แตกให้กินแล้ว
เดี๋ยวมันก็แตกเอาอีก ไป เมื่อป้าไม่ตู้ป้า
ขอบใจหลายตัวเด้อ
โอ้ยดีไปแห้ง
โอ้ย ไปเดี๋ยวสร้างว่างๆเลยเพิ่นมาเฮ็ดให้
เออ
โดยโดย ทางก็ลงมือไปยังแล้วนะ เอาขี่กบ เอาขี่กบ
อ๋อขี่กบขี่กบขี่เลื่อย
เยอะ ขี่เรื่อย บอกเอาขี่กบไปชิบะลายไปนั่นว่า
เนาะ
เอาขี่เรื่อยเรา
เราขี่กบมันเนาะ
อ่ะมา อ่ะได้ขึ้น
ฮะ ฮะ
สตาร์ทรถค่ะกลับรถเลย ดีละทั้งสร้างเพิ่นก็ลงมือทั้งพี่ต่อบ่านี่ ดีไปเยี่ยมไปยามทั้งแม่ตู้เพิ่นเห็นน้องธงมากับน้องแดด น้องสามาแก่เอาฟืนไปให้เราอยู่เตา ไปทาน จะได้กลับป้าแล้วบาทนี่ โดย เออ จับเด็กเนาะ <laughs> พอยังบ่เสียบไปนั่นเด้อติ หวยแล้วเนาะ ป้าป้าเผายังเป็นเมื่อหับลูกสาวบ่ทัน แต่หนังงออีก ไม่ยังโทรหาได้สั่งเราเด้อโดยโดย อ่ะเอาบาทนี่ เอ้ย โตเอ้ย เอ้ยคนนั้นแบ่งแย่งเงินกันแล้วแย่งเงินกันนะ
มันก็ เอ่อเพิ่นเพิ่นเก็บกันว่าสิไปซื้อ
แย่งเงินอันนั้นแบ่งให้กันนะฮะละคืนละคืนนะ
รวมกันเลย
เดี๋ยวหัว อ่ะเนาะ
เดี๋ยวรถมาแล้วนั่นเลยเรา
เอ้วะมาแล้วอ่ะ อ่าวันนี้กะเราก็จะได้ กลับเมื่อเนาะ
แม่น
ก็บอกไว้นะทีมงานเพิ่นเฮ็ดเนาะสายจวด
อืม
เดี๋ยวไปบอกมีตู้ข้ามแน่ว่าถ้าทัดนั่นตั้งสร้างรอยเพิ่นว่างไหนสร้างรอยไปติดให้ติดตั้งให้ เพราะว่าหาสร้างบ่มีรถถามสร้างรอยว่าได้เฮ็ดเป็นอยู่แล้ววะ แต่ว่าเพิ่นยังบ่ค่อยว่างสิป้าตัวนี้ไปเฮ็ดกับเอียนหมู่ว่าเนาะ
แม่น
เมื่อใดได้โอกาสก่อนเราสิไปเฮ็ดให้บัดโอกาสบัด บัดว่างๆบัดสิไปบัดมีตู้บัดเราไปเตาถ่านบัดนี้
เออรับบ่ว่าง
โดยอะไรแบบ
เมื่อเช้านี้ได้สั่งเลยว่าสิไปเฮ็ดแล้วแล้วว่าแล้วบัดพอดีแม่ตู้บ่อยู่
อืม จะได้บอกว่า เมื่อเมื่อไร เพิ่นพร้อมกันผู้ใด อ่ะ นี่แล้วก็พี่ได้มาทางนี้มาเบิ่งทางทางเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดซานของเอ้ยกับอ้ายเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย แต่ก็ยังบ่ได้เอาเฮาก็ยังบ่ฮู้ ส่องมาแบบไรเนาะตอนนี้ก็ได้มาหลายเติบแล้ว ตัวชิ้นส่วนแบบ ตอนส่วนเทิงก็ยังรอรอท่าแต่เป็นเป็นแอมบัดนี้ เพราะว่าเพิ่นเช็ดส่วนล่างก่อนเพิ่นอยากแง้มเพิ่นน่ะ อื ยังหิวข้าวบ่
เออเนาะ
แต่ว่าหิวข้าวนะ บ่ได้ บ่ได้ถามลูกถามผัวเลยไปเฮ็ดไปซอยเวียกเพิ่นโดด แบบ บ่ได้หาข้าวหาน้ำให้กิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเนาะจันเจ้า
เสียง เสียงกะแหมแหมปลาดุงเลยเนาะ กะ ปีทางน้องธงเพิ่นมาเอาพื้นให้ไปตู้คำเมื่อเผาทาน แล้วก็ หาเงินเนาะไปตู้แล้วก็โอ้
แม่น
บ่หากับบ่จักสิว่าจังไดแล้วก็ พอได้จิกเก็บอีกนัวตั้งแต่ที่ค่ายแต่ลูกหลานนำมาให้แก้ให้ พอได้ซื้อ ยังบ่เฮ็ดก็ยังบ่ได้แหละแต่ว่ายังยอมรับบ่เรารู้ได้
นี่
ขาวโอแล้วก็ยังบ่หยุดบ่หย่อน
สำนี้แหละเนาะ
แม่น
ปกติก็จะ
กด
กินแบบนานได้เลย
อืม
นั่งกินแบบนานแล้ว
มากินแต่ว่าบ้านเฮาบ่มีเงินบำนาญ
เออ
<laughs> แต่เงิน เงินกินไปแต่ละมื้อ ช่วงนี้กำลังเด็กน้อยเลิกเรียนเนาะ
อืม
อ่าสั่นพ่อพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ทางเฮา ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องป้าลุง หลายๆเด้อที่เข้ามารับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบและกับบ่ข้ามโฆษณา ขอขอบคุณขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะที่เข้ามา รับชมคลิปสบุญให้พี่น้องเอ้ย แล้วก็เข้ามาเป็นกำลังใจแล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะ ที่เพิ่นได้เข้าเบิ่งคลิปเฮาแล้วก็คอมเมนต์มา หาพ่อพี่น้องเอ้ยก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้เนาะเด้อโดย แล้วคลิปนี้ไปแล้วสบายดีเด้อสบายดี